เข้าไป เทียน
อ๋อเขาเรียกว่าจุดไฟเย็นใช่ไหมคะ ไหนเป็นยังไงวะ
ไอ้ดินนะถือเดี๋ยว
ลองดูซิมันยังไง ดูซิ
ห้ามเอาหันโดนกัน จับไปปลาย
ลองดูอันตรายนะต้องบอกก่อนนะว่าต้องถ้าเกิดจะเล่นนี่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่นะ เพราะเด็กเนี่ยห้ามพี่เอิงห้ามเอาใกล้น้องเลยนะคะโอเคไหมคะ
ทำไมคะ
เพราะมันร้อนลูกร้อนมากเลยตัวนี้แต่มันสวยนะเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดจะเล่นต้องมีผู้ใหญ่นะ เฮ้ย
เราหลกว่าวเหรอ สวยจังเลย
พี่โอ้ยปักไหลปักเยอะเลยเหรอแม่เหรอ
ใช่เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
แม่ต้องจุดทีเดียวแล้วก็ค่อยเอามาปักอย่างนี้มันจะหมดก่อนนะ
เอาเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เอาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
แม่เอามาปักทีเดียวแม่
เอาเหรอยังไง
จุดพร้อมกันแล้วค่อยปักทีละอัน
อ๋อมันทำยากเหรอ
อันนี้มันจะไม่พร้อมกันแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรไอ้ดินไอ้ดิน
ลองดู ไอ้ดินมาดูอะไรเร็วๆไอ้ดินแม่ทำอะไรดู เร็
แม่ขอถือได้ไหม
ว ได้แต่ห้ามมาไปโดนกันนะคะ ต้องเล่นต้องอยู่มีผู้ใหญ่ด้วยนะเล่นอย่างเงี้ย โอ้โหสวยจังเลย สวยจังเลย <laughs> พี่ดินแม่เอาเข้าใกล้นะลูกนะอยู่ไกลๆนะครับ พี่ดินแม่กำลังลูกจะเข้าใกล้แล้วครับ มาพี่ดินมาอยู่ใกล้พ่อนี่เร็วลูเอาเลยพี่เอิงมาต่อเลยอุ้ยสวยจังเลยอ่ะพี่เอิง หมดแล้ว หมดแล้ว
ครับดินครับมาหาแม่มา
หมดแล้วเก็บไปทิ้งขยะหมดแล้วไปทิ้งขยะก่อนค่ะ
เอาก่อนให้รวมกันไว้ค่ะเดี๋ยวมันจะ
ไปทิ้งทีเดียว
ได้ไหม
ได้
ขอจับเองได้ไหม
ได้ครับ แต่มันจะร้อนมือหน่อยนะลูกนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ร้อน
เดี๋ยวลองดูแม่จุดใหม่อีกทีหนึ่งนะ
อ่ะพี่ถือไว้
มันคนดูแรงว่า
นี่อุ้ยสวยจังเลยอุ้ยสวยสวยสวย <laughs> อุ้ยสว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 ย
ถ้ามันเราว่าเลยนะ
ใช่เหมือนวาดเลยหนูไปวาดรูปอะไรอ่ะ นี่หนูวาดรูปอะไรหรอเฮ้ย
ดูไอ้ดินดูไอ้ดิน
นี่พ่อก็สวยนะเนี่ย
แม่มา
ไม่ได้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 ลูกมันร้อนลูกมันร้อนนะ
จับตรงไม่ให้มันร้อน
<laughs>
จับไปตรงร้อนมาก
ร้อนร้อนมันร้อนนะลูกนะ
เธอเล่นอีกครั้งอ่ะ
หมดเลยหรือยังล่ะ
Baby shark จืด
<laughs> Baby Shark ไปแล้ว Baby Shark โอ้ Baby Shark Baby Shark มารอเร็ว Baby Shark
จับไหมไอ้ดินจับไหม
แม่อันตรายแม่อันตรายแม่
จับไหม
ร้อนลูกมันร้อน
ไม่เขาจะให้จับเจ๊ต้องถือนี่เขา
ลองจุด
พอ
เราพลาดมากเลยไอดิน
ไอ้ดินถอยไอ้ดินถอย ถอยก่อนถอยก่อนไปหาป๊าป๊าไป
<laughs> มาหาพ่อมาหาพ่อนี่ เดี๋ยวมันจะร้อนนะลูกนะไฟมันร้อนตรงเนี้ย อยู่กับพ่อนี่เดี๋ยวพ่อจับมือไว้ก่อน พร้อมนะครับ เดี๋ยวก็ได้เล่นนะใจเย็นๆ อ้ายไม่เอาไปเข้าไปใกล้เขาสิ โอ้โหอ่ะแม่ช่วยจับโอ้โหโอ้โหโอ้โหสวย
แม่เวลาว่างเลยนะ
ใช่เหมือนเราวาดเลยอ่ะเราสวยไหม
ดูน้องดูน้องเต้นดูน้องเต้นพี่พ่อดู ดูเขาดิ
ไหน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  ไหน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  อือหือใช่
ว่างเนาะ
พอต้องเป็นคอมโบเซตคู่ ไม่โดนกันเลยโดนอยู่แค่นี้ ไม่ได้หรอกแม่ แม่เอาออกมาก่อนเอาออกเอาอันเดียวมาออกมา ไฟไหม้ โอ้ยสวยจังเลยแม่
ไฟไหม้ ฝากติดตามกำลังใจให้ช่องพี่เอกันน้องไอเดียนะคะบ๊ายบาย